เฮ้ย เจ๋งอ่ะ นี่ก็กำลังทดสอบนะครับ ใช้กับ iPhone X นะครับ ซึ่งเป็นมือถือรุ่นเก่าแล้วนะทุกคน เห็นไหมครับ เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆให้ดูเลยนะครับ นี่นะครับ อ่า เดี๋ยวอธิบายให้ฟังนะครับ โหมดแรกนะครับ ทุกคนเห็นไหม ตรงนี้นะโหมดแรกก็คือจุดไฟจุดแรกข้างจุดสีน้ำเงินนะครับ จะเป็นโหมดที่มันจะล็อก ให้กล้องของเราเนี่ยนะครับ มันไม่ขึ้นบนและก็ลงล่าง แต่ว่าสามารถที่จะเลื่อนซ้ายขวาแบบนี้ได้ครับ แล้วถ้าเรากดที่ตัว M อีกรอบนึงนะครับ มันจะกลายเป็นโหมดที่สามารถเลื่อนซ้ายขวาได้ แล้วก็เงยกล้องขึ้นลงแบบนี้ได้ครับ ทุกคนเห็นไหม นี่เห็นไหมครับ อ่าอันนี้ก็คืออิสระเลยนะทุกคนเห็นไหม แบบนี้เลยนะครับผม โอเค อีกโหมดหนึ่งนะครับ ถ้าเรากดตัว M อีกรอบนึงนะครับ เป็นโหมดหัวไก่นะครับ ทุกคนลองดูนะนี่เห็นไหม มันจะล็อกแกนให้เราเลย แล้วก็ตัวเนี่ยมันจะอยู่ที่เดิมครับ ทุกคนลองดูก่อนเห็นไหม แต่ว่าเราสามารถที่จะกดจอยสติ๊กตัวนี้ได้ครับ โอเคนะครับ เดี๋ยว โหมดถัดมานะครับ ก็คือโหมด ไฟสีไฟตัวที่สี่นะครับ กดเข้าไปอีกรอบนึงนะครับ สังเกตไหมทุกคน โหมดเนี้ยก็คือเป็นโหมดที่เราสามารถที่จะ ควบคุมได้อิสระมากๆเลย สามารถเอียงซ้ายเอียงขวาขึ้นลงลงล่างได้สุดๆเลย ซึ่งมันก็อยู่ที่ว่าผมว่าโหมดนี้ work เห็นไหมฮะทุกคน เนี่ยผมเดินเข้าป่านะผมโหมดนี้โคตร work เลย คือมันไม่ได้ล็อกแกนไหนเลย แต่มันจะทำให้เราเนี่ย ก็คือว่าภาพไม่สั่นขณะที่เราเดินครับทุกคนดูดิเห็นปะ เฮ้ยเจ๋งอะทุกคน เดี๋ยวผมขอลองวิ่งตรงนี้นิดนึงได้ไหม ขอลองวิ่งดูนะทุกคนนะ ว่าเป็นยังไงบ้างนะ ไปดูกันเลยครับ อ่ะเดี๋ยวผมวิ่งขึ้นไปเลยนะ นี่ครับทุกคนเห็นไหมวิ่งเข้าป่าเลยครับทุกคน <laughs> โหมดนี่โหดมากเลยทุกคนเห็นปะเนี่ยดูเห็นปะ โอ้โหวิ่งเทรลครับทุกคน สุดยอดเลยครับอ่ะเดี๋ยววิ่งให้เร็วขึ้นอีก เฮ้ยเจ๋งอ่ะ โอเคไหมทุกคนอันนี้คือโหมดอิสระเห็นปะ เห็นไหมเห็นไหมทุกคนเห็นปะเห็นปะเห็นปะ เฮ้ยเจ๋งอ่ะทุกคน <laughs> โอเคทุกคน ทีนี้เราสามารถถ่ายแนวนอนได้ด้วยนะทุกคนผมให้ดูนิดนึง ถ้าเราถ่ายแนวนอนเนี่ย เรากดตัว M สองครั้งนะครับ ตัว M นี้นะกดสองครั้งตึกตึก กล้องของเราจะกลายเป็นแนวนอนทันทีเลยเห็นไหมทุกคน กดอีกสองครั้งนะครับ กล้องจะกลับมาเหมือนเดิมแบบนี้นะฮะ โอ้โห ไม่ไหว <laughs> แล้วก็อีกอันนึงนะครับทุกคนเห็นไหม ปุ่มตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรากดสองครั้งตึกๆเนี่ยทุกคน เนี่ยลองดูนะสมมติว่ากล้องเราเอียงไปมั่วแล้ว กล้องเรานี่คือแบบ ตั้งค่ามั่วแล้วอะ ไม่รู้ไปไหนละเรากด ปุ่มด้านหลังนี้สองครั้งปุ๊บปุ๊บปุ๊บแบบเนี้ย กล้องมันจะกลับมาตรงกลางครับ เห็นไหมมันจะ reset กลับมาที่เดิมให้เราแบบนี้ โอเคไหมทุกคน เฮ้ย ชอบอะทุกคน อ่ากดอีกรอบหนึ่งกดโหมดอีกรอบหนึ่ง เห็นไหมครับ อ่ะโอเคนี่ล็อกล็อกมา ปุ่มเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเซลฟี่ตัวเองนิดนึงทุกคนนะ เดี๋ยวขออนุญาตลอง ถ่ายเซลฟี่ภาพตัวเองนิดนึง เอาเป็นกล้องหลังแล้วกันเซลฟี่นะครับโอเคทุกคนเดี๋ยวผมจะเซลฟี่ตัวเองนิดนึงนะ ขอเซลฟี่ตัวเองเป็นโหมดอิสระนะ อ่ะมาดูกันเลย นี่นะครับเห็นไหมเซลฟี่ตัวเองเลยนะแล้วก็เดินพูดครับแล้วก็เดินขึ้นป่าทุกคนลองดูก่อน เฮ้ยเจ๋งนะดูเห็นปะ เฮ้ยคือขณะที่เราเดินเข้าป่าครับ ภาพของเราเนี่ยทุกคนเห็นปะ นิ่งมากนะครับโอ้โหผมว่าเหมาะมากตัวนี้ทุกคน tnw ทำถึงมากครับ tnw ทุกคนทำถึงมากเลยอ่ะทุกคนลองดูก่อน โอ้โห สุดยอดอ่ะชอบมากอ่ะอ่ะมา โอ้สุดยอดจริงๆนะทุกคน เห็นปะเนี่ยเนี่ยมาดูมาดูมาดู ชอบมากเลยทุกคนจริงจังเห็นปะเนี่ย เนี่ยกำลังเดินอยู่ เห็นไหม อันนี้คือเดินลงไปที่น้ำตกเลยนะทุกคนนะ โคตรเจ๋งเลย ผมว่า work มากนะทุกคนบอกไว้เลย โคตร work เลยทุกคนดูเด่นปะเนี่ย โอ้โหทุกคนพาเดินป่า work มาก สุดยอดเลยทุกคน โอ้โห ดูนะดูนะเห็นไหม เห็นไหมเจ๋งปะดู นี่ ไปเที่ยวป่าครับ เที่ยวป่าเที่ยวดอยเที่ยวเขา ทุกคนลองขึ้นตรงนี้ดูนะ เห็นไหมเอียงได้เลยโอ้โหสุดยอด โห ชอบมากอะดู เฮ้ยผมว่า work มากนะเอาตรงๆ อันนี้เราทดสอบกันแบบ real ๆเลยนะทุกคนนะ แบบ ยังไงอย่างนั้นเลยแล้วก็มือถือที่ผมใช้อยู่อะ มันก็เป็นรุ่นธรรมดาเองทุกคน เป็น iPhone รุ่นเก่าแล้วอะแต่ว่า ยังสามารถ ทำได้ขนาดนี้ทุกคนลองดูเห็นป่ะเนี่ย เฮ้ย ชอบ ชอบมากเลยโหมดอิสระเนี่ยเห็นป่ะ มันแบบเราไม่ต้องซีเรียสไงทุกคน คือเราก็แค่ถืออะ ปกติถ้าเราไม่ได้ใช้ อุปกรณ์ตัวนี้นะทุกคนเอาตรงๆนะ มันจะไม่รอดเอานะทุกคนนะเห็นปะเนี่ย เนี่ยเห็นไหมฮะประมาณนี้เลย อ่าเดี๋ยวผมผมให้ดูนิดนึง ถ้ากรณีที่ผมไม่ได้ใช้ขาตั้งนะ ผมไม่ได้ใช้ตัวตัวนี้นะ ผมเอาออกมาเลยนะ อ่า เดี๋ยวผมเอาออกมาจาก จากกิมบอลเลยนะครับแล้วเดี๋ยวจะลองถือถ่ายดู ทุกคนจะได้เห็นไงว่า ไอ้จังหวะถือถ่ายเนี่ยมันจะเป็นประมาณไหน นี่นี่ถือถ่ายกับมือเห็นปะ เนี่ยเห็นปะ อ่าวิ่งวิ่งเหยาะเหยาะนิดนึงแล้วกันอ่ะไม่ต้องอะไรมากวิ่งเหยาะเหยาะ วิ่งวิ่งวิ่งประมาณนี้อ่ะ แค่นี้ก็ไม่รอดแล้วทุกคนเห็นปะ
เดี๋ยวสอนประกอบแล้วก็ใช้งานเลยนะครับ อันดับแรกนะครับ เราก็เอาตัวขาตั้งที่เขาให้มาในชุดนะครับ ก็หมุนเข้าไปที่กิมบอลได้เลยนะครับ อันนี้ก็สามารถที่จะทำให้เราเนี่ย ประกอบแล้วก็ตั้งค่าได้ง่ายขึ้น ตัวนี้คลายล็อกออกนะครับ แล้วก็ เงยง้างขึ้นมา แล้วก็คลายล็อกปิดอีกรอบหนึ่งเพื่อไม่ให้มันโคลงเคงนะครับ กิมบอลตัวที่สองนะครับ เราก็คลายล็อกเหมือนกันตามกุญแจที่มันโชว์มาเลยนะฮะ เห็นไหมมันมีกุญแจคลายล็อกเราหมุนไปฝั่งที่เป็นสัญลักษณ์กุญแจคลายล็อกได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับขาตั้งเราก็ตั้งไว้แบบนี้เพื่อที่เราจะได้ตั้งค่าได้ง่ายๆนะครับ ง้างตัวหนีบโทรศัพท์ออกนะครับ ตัวหนีบตัวนี้นะ สามารถหนีบมือถือหน้าจอใหญ่ๆได้เลยนะครับ ทุกคนครับให้เราเนี่ยหมุนกล้องไปทางซ้ายมือนะครับ แล้วก็ให้มือถือของเราเนี่ยอยู่เป็นกึ่งกลางประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะได้ทำให้มือถือของเราเนี่ย balance นะครับผม จากนั้นให้เรากดเปิดค้างไว้นะครับ ที่ตัว M ตัวนี้กดค้างไว้ประมาณ สาม วินาทีนะครับ ตัวกล้องของเราก็จะเด้งขึ้นมาดีดขึ้นมาแบบนี้เลยครับ กิมบอลและกล้องมือถือของเราก็พร้อมใช้งานพร้อมที่จะกันสั่นได้เลยครับทุกคน เชื่อมต่อชื่อบลูทูธ เอ็ม ศูนย์ หนึ่ง ตัวนี้นะครับ กดเข้าไปได้เลย แล้วก็เราสามารถที่จะลั่นชัตเตอร์ หรือว่ากดบันทึกวิดีโอที่ปุ่มชัตเตอร์ตรงนี้ได้เลยนะครับ เห็นไหม ถ่ายภาพนิ่งก็ได้นะครับ ถ่ายเป็นวิดีโอก็ได้ครับ
โอเคนะ เดี๋ยวใครอยากได้ชุดนี้เดี๋ยวผมแปะตะกร้า ซ้ายมือไว้ให้ตัวนี้ของแท้นะตรงปก ถ้าอยากได้ของแท้เลย ทุกคนตะกร้านี้ confirm ครับ ของแท้ตรงปก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับ